ของ อาชีพกันบ้างหลังจากช่วงที่เราเปิดประเทศแล้วความต้องการภาคแรงงานและภาคมันสมองเป็นจำนวนมากเนี่ยทำให้สายสามัญ
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่เรียนมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าอุปสงค์กับอุปทานของปลายทางการทำงานมันไม่เท่ากันอาชีวะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งสถาบันที่ทรงคุณค่าและสร้างบุคลากรอันมีค่าในสังคมเช่นเดียวกันใครตัดสินใจตอนนี้ในการศึกษาต่ออาชีวะนะครับเป็นตัวเลือกอีกน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนสนใจที่จะจัดการศึกษาด้านนี้อย่างมากนะครับนักศึกษาที่จบสายอาชีพนี้ก็มีงานรองรับและค่าตอบแทนที่ค่อนข้างจะสูงเป็นทางเลือกที่ดีเลยละครับ
อืม ครับ ครับผมอืม ครับ
มาดูรายละเอียดกันว่าทำไม นายสุเทพ ชิดยวงศ์นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ให้ข้อมูลนะครับว่าการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานการส่งเสริมการศึกษากับการมีงานทำให้แก่นักเรียนนักศึกษาและแรงงานทุกระดับมีการประชุมขับเคลื่อน4ด้านผ่าน4กิจกรรม ด้านระบบฐานข้อมูล Big Data นะครับด้านการส่งเสริมการมีงานทำโดยเฉพาะมีการเปิดตัวแพลตฟอร์มกลางในการบริหารจัดการส่งเสริมการศึกษาเพื่อการมีงานทำให้แก่นักเรียนนักศึกษาและแรงงานทุกระดับการพัฒนาหลักสูตรและการพัฒนาบุคลากรครูผู้สอน Upskill Reskill และ E-Learning ภาษาไทยเลยนะครับก็คือเพิ่มศักยภาพของครูผู้สอนนั่นแหละครับที่เชื่อมโยงกับมาตรฐานฝีมือแรงงานและกฎหมายแรงงานที่ควรจะรู้ระบบธนาคารหน่วยกิต
ครับ อืม
เครดิตแบงก์และการทดสอบการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้านการประเมินและจัดตั้งศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถเป็นการยกระดับสมรรถนะนักเรียนนักศึกษาแรงงานทุกระดับด้วยการรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานด้านส่งเสริมพัฒนางานในการจัดการอาชีวะด้านทวิภาคีและการแข่งขันฝีมือแรงงานก็ถือว่าเป็นการ upskill ทั้งครูผู้สอนและผู้เรียนนั่นเอง
ใช่แล้วครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่น่าสนใจมากๆคุณผู้ชมฮะก็ใครที่สนใจบุตรหลานที่อยากแบบมีงานทำด้วยระหว่างเรียนก็แนะนำที่อาชีวศึกษา
ครับ ค่อนข้างจะได้เปอร์เซ็นต์งานสูงเพราะว่าเอาผมพูดตรงๆผมไม่ได้ไปบูลลี่สายอาชีพใดนะฮะแต่ตอนนี้ความต้องการของตลาดเนี่ยต้องการอาชีวะค่อนข้างจะมากเปิดกว้างในด้านของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยบางครั้ง
อืม ครับ ครับผม อืม ครับผม
นิคมอุตสาหกรรมเปิดรับอยู่ 3,000 ตำแหน่ง
ถูกต้อง
แต่ภาคสายสามัญบางครั้งเปิดบรรจุ7ตำแหน่ง
ใช่
จะเห็นเด่นชัด
ต้องแบบแข่งชิงดีชิงเด่นกันคุณผู้ชมฮะก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะ